น้ำหลายสิบเซน
โอ้ หิวข้าวเว้ย
หิวแล้วมันกิน
เป็ดสามตัว
ฮ้วยมันบ่เผ็ดบ่
ไก่สามตัว
บ่เป็นหยัง
ว้าเผ็ดบ่เป็นเด้ไก่เผ็ด
มัน
จักแหล้วนี่แงบๆๆๆๆอยู่เด้เผ็ด
บักพริกนี่บ่มันกิน
บักพริกมันยังกินเป็นหน่วยเป็นหน่วยพุ่นแหล้วจะปลูกไว้เป็นหยังพริกปล่อยเข้าไปเบิ่งนี่
กินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่งเสยอยู่เว้ย
ตอนกินเบิดแล้วแต่ยูทูบ
แต่ว่าแนมเบิ่งมักแม่นผักตบเบิดผักตบนี่มันสิกินก่อนหมู่เด้
โอ้
ผักตบนี่มันมักเห็นบ่เบิดเลยผักบุ้งยังบ่ทัน
เผ็ดบ่เผ็ดบ่ย้านย้านขมบ่
ลงเล่นน้ำ
โอ้ย ซุมก็ดีกว่าอยู่กับพ่อใหญ่เบี้ยวขนาดพู้นล่ะ
ซุ่มได้อย่างเดียว
โอ้ คือสิร้อนเนาะ มีฮอดสระว่ายน้ำส่วนตัว
มักผักตบเดี๋ยวก็ไปมาให้กินใหม่ดอกมาผักตบกินน้ำหลายขี้เป็นน้ำนะมึงนั่นตัวขาวๆน่ะมันสิไข่ก่อนดากมันหย่อนเห็นบ่ตัวนี้ยังบ่ได้ลงมัน
ขี้อีก
โอ้ต้นนี้ยังมา
ตัวขาวอันนี้ไก่อันไข่หลายสุดสุดสองสุดแล้วมัน
เคยผ่านการมีลูกมาแล้ว
ไก่เคย ไก่เคยไข่แล้วไก่แม่ขาว
บ่ต้นสิกินแล้ว
ตัวนี้เบิ่งแนมเบิ่งตาจะเบิ่ง
โอ้โหบอกหลายมันบ่กินแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้งาม
โอ้มันมักมันมักก๋วยเตี๋ยวเว้ย
เดี๋ยวเอาพักตัวพักบุ้งหมุน
ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม
มักก๋วยเตี๋ยว
มักก๋วยเตี๋ยว
มักเส้น
เออเมื่อกี้พี่พ่อนใช่ว่าจีเฮ็ดแน่นจัง
ดูดน้ำเข้าไปแน่นท้องมันก็ขี้ออกพู้นถ่ายฟาร์มกบกับฟาร์มปูนา
อันนี้ฟาร์มไก่เนาะ
ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด
ยามว่าง <laughs>
ถ้าเบิ่งจักหน่อยมันแพร่ขึ้นมาเทิงเป็ดเทิงไก่
เป็ดเล่นน้ำ สระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อม หยังผักบุ้ง เป็ดบ่กินผักบุ้ง
อืมไก่ก็จิกกินคือกันอืม
บัดสิมากินขากันเด้อ ฟาร์มไก่
เป็ดนอนในกรงเด้ เบิดทั้งสามเลยมาเบิ่งคือ
อืม
โอ้ มันก็อยากนอนอยู่ทางทางในคือกันตั่ว
แม่น
มันโล่งคือ
มันก็สบายเดะล่ะ
เฮ็ดรังไว้ไก่พากันไปขี้ใส่เบิดแล้ว สิหยับรังขึ้นไปไว้ จับยาก เห็นบ่อยู่เดินนั่น จับก็บ่ได้ จับยามมื้อแลงอย่างเดียว
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เนาะเป็ดเนาะ เที่ยวลงไปเล่นน้ำ
มักน้ำมันร้อน ขี้ร้อน เป็ดมักน้ำ คันใส่แต่เป็นถาดมันก็ร้อน
เอาไล่ตีแต่หมู่บัดทีนี้ เจ้าของฟาร์ม ฟาร์มไก่ มาหาลูกคุมื้อติเช้าแลง
มันมาใหม่เด้ เบิ่งสถานการณ์มัน
จักสิพากันย่างไปไสเนาะ ตัวขาวกับตัว อั่น ตัวแม่สองตัวน่ะหาจิกกับเขา อาหารคาปากอยู่เดะเพิ่น หือ
ตัวเมียนี่ ที่แรกมามื้อนั้นว่า นี่ตัวนี้มัน แต่ว่าก็ออกทรงตัวเมียอยู่ตัว แต่ว่าบักนั้นบักเถิกแท้แล้วนะ สองตัวนี่คืออยู่ แนมเบิ่ง
ไป ไปเบิ่งฟาร์ม ฟาร์มกบติบัดทีนี้ ฟาร์มกบนะครับ โอ
แต่ว่าตอนนี้มัน้ได้มีกบ
แต่ว่าบ่ทันได้มีกบเด้อนี่
เตรียมฟาร์มซื่อซื่อ
เฮ็ดฟาร์มไว้รอ
บ่อหนึ่งบ่อนี่เลิกกว่า
กบกับหยังเกาะ กบกับปู
อันนั้นว่าเดี๋ยวปูลง
ปูนา ปูนาขาเก
อันนี้ใช่เป็นกบ
กบอบอบ ผักบุ้งแซ่บอยู่เดะล่ะ
ร่างงาม ตอนนี้เราเป็นบ่ได้ปรุงรสดอกมันกิน
ร้อนคัก แดดแบบร้อนเลยบัดนี้ คอยติดตามชมต่อไปติ กบกับปู ไปเลยครับ สิไปไสก่อนเดี๋ยวนี้
ฮะ
สิไปไส
เก็บผักตบ
ไปเก็บผักตบชวาบ่
อืม
ไปเลยครับ ไปเลย
เก็บผักตบมาให้เป็ด ให้กบ
เก็บอาหาร เบ้ย หมา มีแต่ปลาเดะนี่
อืม
ตึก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  ทางขี้ดิน โยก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  โอ้ น้ำก็บ่มี
ลงมาก่อน
รออยู่นี่แหละ
ถ้าคุณก็ได้แต่มันลงง่าย ง่ายกว่าทางนี้แต่ว่าพูนจุด
เทิงแห้งแล้ง เทิงร้อน หาแหย่ไข่มดแดง ยามว่างโควิดบ่มีหยังเฮ็ด เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ หาผักให้มันบัดทีนี้ น้ำก็บ่มี แห้งเบิดล่ะ ตอนมาผู้เดียวมา มาเอาหม้องใดเนี่ย ปานนั้นก็มาผู้เดียว แห้งแล้งเบิด บ่อน้ำ ไม่มีน้ำ ค่อยลงเด้อ ผักตบ เป็ดบ่กิน บรรยากาศเงียบสงบ ในป่า เข้าป่านะครับ เด็กเข้าป่า <laughs> เหนื่อยไหมครับ มา ไป กลับบ้านกัน เด็กเลี้ยงงัว คือคือเด็กเลี้ยงงัวใช่ปะ
นี่บ่
คืออยู่เด้
ไปบูดพร้อมติ
ใส่เกือบบูทพร้อม ทางยากลำบากมากนะครับ มีแต่อัน มีแต่น้ำ เออ ปักขา ไกลอยู่เด้อย่างมานี่ คือจะขึ้นได้บัดทีนี้ คือสิขึ้นไปได้ ตกหนอง กลับบ้านกันได้บัดนี้ แข็งแรงดีคักนะ ไปกลับกัน กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ แบบฮ้อน ไปเลยครับ กลับบ้านกันไป สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ผู้ใดมักก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ